ปลาผมบานไง ว่าอยู่มีปลาเลย ผ่านไปสองด่างครับพี่น้อง เท่าเต็มตึงเลยยังบ่เห็นปลาจักโต ลุ้นนำกันไปเรื่อยๆครับ เท่าร้ายพี่น้องเลย มันฮอดมันเท่าเกิดร้าย น้ำก็ขึ้น ช่วงนี้ก็พอโอเคอยู่นะครับ ฤดูกาลเทาฤดูกาลปลาหมากบาน ลมบ่อยๆแต่เช้าครับมื้อนี้ ตะเวนกำลังสิขึ้นครับ ของบรรยากาศเช้า ทางมุกดาหาร บ้านนาเวียงแก่ตำบลนาซีนวล โอ้ยอันนี้ก็สิเท่าคือกันแหละครับ ล่างเป็นล่างเลยพี่น้องเลย ยามกลางเว็นยามมื้อคืนล่างจน ยามมื้อแลงล่างจนฮอดทุ่มหนึ่งสองทุ่มนะครับมันเท่าหลาย เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่กว่า มาก็เห็นโลดเท่ากันเลย จะจองอันนี้วะ โอ้ย เขียวคือลื่น เนี่ยนี่แหละครับ มีปลาขึ้นมานั่งครับ มีปลามานำใครได้เลย หลายโคโลครับ ลุ่มไม่ไหวแต่เสาเลยพี่น้องเลย ใส่มา โอ้เห่า เขา ปลาเขา คอตะวันปลา ตรงแนวมันเท่าโอ้ย ล่างคักดีได้ยังไม่เก่า มีแต่เท่า เสียงลมบ่อยๆแต่เสาเลย ลมทางเรือเขา โอ้บ่อนอยู่ฟัง เฮ้ยเอ้า มีปลาเสียเฮ้ย อย่างนี้มันก็น่าชื่นชมหน่อยครับ โอ้เขาขัดเลยมอน กาสิรอดได้เจ้า กาสิรอด มันบ่รอด อึ๊บนี่ รอดได้มา ใส่ซูซีกัน โอ้เล่นกำลังขึ้นครับกำลังกลมเอาเลาะ เห็นเยอะพี่เนาะ หน้าผมก็ดำเปื่อยๆ สองแต้มแล้วอ๋อดีเลย เท่ากับเท่ากัน แรงล่างนี่ครับ นี่มันก็มีแห้งแน่ครับพี่น้อง สองตอนมาหันแห้งบ่มีเลยมีแต่เท่าแล้วเดียว มีเท่ามีปลาน้ำมันก็มันล่างได้คนพี่น้อง โอ้ เขาได้แล้ว ปั่นกันได้เลยเนอกบาท มันนี่คือ โอ้ย ล่างพ่อนั้นไว้ครับมือแรงยังเอาดี ล่างไว้ก็มีคาเท่าเก่ามากมือแรงกับตึงๆ เอาพ่อ แรงไว้ก็เอาพ่อยั่วๆไว้พ่อสลัวสลัวไว้ สองแต้มเลยครับด่างนี้ ว่าเงี้ยหลงดังกับที่ห้ามไว้บ่ได้ ผู้ที่ผ่านดาผู้ที่ผ่านดาผู้ที่ หักเจ้าหลาย หักเจ้าหลายได้ยินบ่ ปอมใหญ่ๆ <laughs> ปอมใหญ่พี่น้องเลยตัวนี้ <laughs> เด็กปอมตะแปะมามัดไว้ก่อนมันไหลมา ก็เลยมัดไว้ให้เรา มันใหญ่ดี ผ่านไป เห็น2แต้มครับ ปลาบักบาน โอ้ อย่าของได้ โอ้ยของเนาะ แมนตึกเลย โอ้ โอ้โห มาตึงเลยครับ เบรกก่อนครับเบรกก่อน โอ้โห ของหนัก แถวนี้มองของก็แล้วครับไม่ต้องห่วง เมื่อย ของบรุษเลยเว้ย โอ้ นี่ปลาได้ไง เขาส่งให้นี่วะ อีหลีครับ นั่น โอ้ ปลา ของใหญ่เลยครับ ปลาบักบานไง ว่าอยู่มีปลาเลยนี่ โอ้ โอ้พันครับอ่ะ ใหญ่เลยนี่ โอ้ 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 อืด ปลาอยู่ มันหน่วงๆอยู่นะครับ นั่นของอยู่ นี่รุดแล้ว โอ้ดู ของไงเขาของไงเขา หนู อาดปังนี่ โหดในด้วยครับ ของ ปลายุนเป็นนวงๆนึดนึดนึดนะผมดึงขึ้นมา รุดแล้วรุดแล้วอ่ะไม่แล้วไม่แล้ว อ๋อได้ครับทง โคตรใหญ่เลย เขาหัวมันยังบ่ล้มครับ อึ๊บ อึ๊บ ขามหัวก่อน รุดแล้วสบายใจแล้ว ปลากระไดหม้อก็รุดเลย โอ้ยจนเขาบ่ได้ครับคำมองคำมันมองอูเนี่ยบ่อยู่เนี่ยอุ่มไว้นี่ มันเข่าตรง มึงเนี่ย อันนี้พี่น้อง จักโลครับรุ่นนี้6 โลอยู่แล้ว6-7 โลอยู่แล้วครับ เอ้ยของใหญ่ใจสปอร์ต เอาไปสูงไปหุ่นจ้ะ โจกใหญ่ บานใหญ่ครับโอ้โหแล้วคุณเนาะเบิ่งกำหนาผมเนี่ย ใส่ใหญ่แล้ว โอ้โหจักสิจักโลแล้วครับมอน มานไป โอ้ยนะ นี่อยู่หรอก6 โลขึ้นไป ใหญ่แห้งนะ โอ้ย นะ พี่น้อง ของใหญ่ใจสปอร์ตนะ โอ้ รุดจนได้ จวดจ้าจวดจ้าร่วงหมดเลย โอ้ยโอ้ย มอง16ครับเที่ยง เอ้ยไม่แห้งล่างแน่พี่น้อง เนาะ ไม่แห้งล่างด้วย นี่ถือนะคือตาย เลือดเอา หาคือของแล้วแถวนี้ คุณครับคุณ อีลี่ <laughs> บอกไหน สุดครับ พี่น้องผมว่าจักโลครับผมคิดว่ามีแล้ว6 โลขึ้นเนาะ ไงเลยครับ นอนอากลากอยู่ในเหือ เอา มันๆพี่น้อง พอของใหญ่พี่น้องเลยมันจักสิจักกิโลกรัมเหรอครับ มามองหกครับไป สุดท้ายท้ายสุด พี่น้องว่าสิจักกิโลกรัมครับบักบ้านตัวนี้ เพราะว่าหกขึ้นเนาะ ถ้ารุ่นน้องกันเบิ่งครับไปสั่งน้องกันเบิ่ง ยามมองหกแล้วก็ ให้เกตสูงมา ยามจากน้ำตาคลอ น้ำแรงๆก็ได้อยู่ครับปลาชะอี เอาบ่หลายตัวพี่น้องเลยนี่แหละ 3-4 ตัวบ่หลายก็5-6 ตัวครับม6โอ้ยปลาหน่อยพอได้ปิ้งนะบ่ อันนี้เป็นมองหกครับมองหก เป็นซาว โอ้ยมีเปล่านะ ให้เกตสุ ล้างไว้เพื่อนยามตะเวนเพิ่นไหนปลาสอี ปลาเนี้ยครับเนี้ยเขาไปเลย ปลาลงก่อน ปลาลงก่อน ปลา จะ เขาอูแล้วเขาอูแล้วไม่ยาก ครับ ของดี ปนางครับ ของดีราคาแพงพี่น้องเอ้ย ค่าเขียว ไอ้ยังเขียววะนี่ ปาดครับมันเนี่ยพุ่นนะ มึงในป่านี่คืออย่างมึงเนี่ย มองเขาก็เห็นอยากเลยมึง ใส่เกินโตอีก เกินเอ้า เกินโตเลยราคาแพงอีก โลละ300นั่นนะ นี่อยู่ดอกโลปลายครับ เป็นถ่าย ผ่านลายให้เขาชอบ โอ้มันนี่สุดยอด โคตรมา สุดยอดความมัน ล่างไว้ว่าเพื่อ ตอนอีคนนี้ ไล่มาตอน เว้นมาตอนเว้นเข้าไปตรงไหน ประมาณม.6นะม.6นะ อยู่กันยาวๆครับ นี่ก็เข้า ก็สู้ มีแต่เข้า สุดครับ หนึ่งแต้มสำคัญและยิ่งใหญ่ ปลาพี่น้องเลย ปลานางครับ วันนี้ที่สปะเอ้ยมีแต่บักยังไง มันอีหลายนางเลย สอกมาหาใส่ตัวใหญ่ๆสอกใส่หามา รุ่นน้องกันยาวๆครับไปเบิ่งน้องกันมาเห็นจักกิโลครับปลา บานใหญ่ปลานางก็น่าจะโลกว่าอยู่แล้วครับ ยามมันมาพี่น้องเอ้ยนี่แหละปลาแม่น้ำโขง ยามบ่ถือก็อึด ถือต้อง ยามมาเราได้ยามถือ ยามไม่มีมันไม่ถูก <laughs> ไป เสร็จสิ้นภารกิจครับมื้อนี้ จวดจาดฟาดบึ้มครับหัวหน้าน้อยมาแวะเล่นน้ำบ่ฮั่น โอ้ ไปแล้ว มาสั่งปลาเพิ่นว่าเอาตัวหน่อยเพิ่นว่า เอาจะได้คือไปสั่งน้องกันอยู่เทิงเฮือนเทิงซ่านครับตัวใหญ่สิจักกิโลพี่น้องว่า เอาเขาเอาถุงมาให้ มันขึ้นมาน้ำถุงเขาก็จะให้ใส่ถุงอันนี้ตีกันครับ <laughs> พอดีเลย พอดีใส่เลยลงตัวครับไปครับ มาสร้างเมืองครับ โอ้ย เอาปลานางก่อน ปลานาง โลซี 4 1เออหมอนี่สิได้เท่าไหร่ โอ้ย7 โล 7 โลเป๊ะๆเลยครับใส่ใหญ่เลยบอกไง เอา ตัวบักใหญ่เลยครับ7 โล โอเคนะครับวันนี้เอาฝากตอนกันแล้วกันครับ ปลาบานไซส์งามครับปลาบานแม่น้ำโขง มองอูครับ16 เซน14 เซน ช่วงนี้เขากำลังไหล ไหลมองกำลังไหลเนาะ บางนี้7 โลเลย เอา โอเคครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับเบิ่งกันยาวๆครับ ของใหญ่ครับ อ่ะไปเหตุการณ์แล้วครับซ้ายแล้วอยู่ดีไม่แห้งเรารวยจุกทุกคนครับ จากใจทีมงานนาเวียงแกอินดี้ครับ ขอบคุณครับสบายดี